ช่วงนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับประมุขประธานนะครับผมเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ท่านผู้กำกับพร้อมด้วยผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพร้อมด้วยทีมงานเจ้าภาพของเรานะครับ ที่ข่าวขึ้นเปิดการเปิดงานพี่น้องครับให้พี่น้องได้ มวลได้ซื้อน้ำกันในโอกาสต่อไปนะครับผมช่วงนี้ ครับผมขอกราบเรียนเชิญนะครับทีมงานเจ้าภาพพร้อมด้วยนะครับทีมงานคณะผู้ใหญ่นะครับประธานในงานของพวกเรานะครับขึ้นกล่าวเปิดงานให้ลูกหลานได้ทำการแสดงในโอกาสต่อไปขอเชิญครับ ท่านนายอำเภอบุญเต็ม กัลยาพานิชนะครับขอกราบเรียนเชิญครับประธานในงานวันนี้นะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายอำเภอนะครับบุญเต็ม กัลยาพานิช ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับกับ เสียงเชียร์ ครับก็ต้องแสดงความดีใจนะครับกับเจ้าภาพวันนี้นะครับ สิบสองล้านมาอยู่ที่บ้านสายโทแปดตำบลจันทเพชร ให้ความสุขกับพี่น้องนะครับ ทั้งอำเภอ วันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอนะครับมา เป็นประธานในพิธีเปิดก็ ขอรบกวนเวลา แฟนคลับทุกคนนะครับนิดเดียว เนาะก็ขอให้พวกเราจงมีแต่ความสุขความสุขนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ ครับครับ
ต้องต้องขอบคุณพวกเรามากครับวันนี้ วันนี้ท่าน นายกสันติ อุทุมพรท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบ้านกรวดนะครับ ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ทุกๆหมู่นะครับที่มาวันนี้ วันนี้ เราได้ ชม รถแห่ของไผ่ พงศธร ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย ด้วย เขาเรียกว่าบารมีบารมีของอำเภอบ้านกรวดของเรา ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้น ด้วยบารมีของ คุณพ่อ ไล คำจันทร์ นะครับที่ทำให้พวกเราได้มา ยืนอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้พวกเรามีความสุข ขออนุญาตคนบ้านกรวดสาธุให้พ่อไลคำจันทร์ทุกคนด้วยครับ สาธุครับ ก็ขอให้คุณพ่อไล คำจันทร์นะครับ ผู้ที่ จัดวงดนตรีทั้งไผ่ พงศธร กุ้งสุภาพร เด่นชัย วงศ์สามารถแล้วก็ทีมงานในวันนี้มาให้แก่พวกเรานะครับ ขออย่างหนึ่ง วันนี้เป็นงานบุญ เป็นงานบุญ เป็นงานที่พวกเราได้ มาร่วมแสดงความยินดี กับพ่อไล คำจันทร์พร้อมกับครอบครัวเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา ได้มีความสุขมีความสุขร่วมกันด้วยความรักความสมัครสมานสามัคคีของคนอำเภอบ้านกรวด ขอร้องน้องๆวัยรุ่น ลูกๆหลานๆทุกๆคน ข้างหน้าพ่อแมนวัยรุ่นหรอกข้างหน้า <laughs> วัยรุ่นเขาจะอยู่ข้างหลัง ขอวัยรุ่นอย่าให้มีเรื่องมีเล่ามีหยังซึ่งกันและกันให้พวกเขาได้ฮัก ได้ฮักซึ่งกันและกันแล้วก็ อำเภอบ้านกรวดสิจัดงานในลักษณะจังซี่ ให้มีความรักความสมัครสมาน ความผูกพันสามัคคีของคนบ้านกรวด ทุกๆคนแล้วขออนุญาตเปิดงานให้พวกเราได้มีความสุข ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ ขอให้คุณพ่อไล คำจันทร์พร้อมครอบครัวได้มีความสุขมีความเจริญที่ได้จัดงานพวกนี้แล้วถูกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกๆงวดทุกๆงวดให้ชาวอำเภอบ้านกรวดถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทุกๆงวดต่อไปครับ ขออนุญาตเปิดงานณบัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ กุหลาบแดงให้เขาลองดีกว่า
ขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานเลยวันนี้ครับ ขอบคุณพ่อบ้านถือว่าวันนี้เป็นเกียรติอย่างสูงครับท่านนายอำเภอและก็ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานเลยวันนี้นะครับเดินทางมาร่วมบุญกับอีพ่อไล่ครับ เมื่อนี้ครับกุ้งสุภาพรเด่นชัย วงศ์สามารถและก็ทีมงานนะครับวันนี้สุดยอด สุดยอดสุดยอดตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ